เอาแล้วพอแล้วมันสิลมฮัก
ดอกไม้กับนายอ้วง
เอาก็ไว้มองหัน
เออเดเดเด หวานเจี๊ยบ
ใส่ มาใส่อันแม่ม่าน ลูกออก
ดอกไม้กับนายอ้วง
กันเลย
โอ้โหโธ่
จำกัน
เหนียวในมาเลยวะ
เหน็บในด้วยเหน็บในด้วย
เหนียวในมาเลยวะหัวหน้ากูเอาเอาเอาลุยลุย ทำงาน ดากเป็นดากเนาะนี่เนาะ น่ะ เอ้ยดากเป็นดาก
บ่ได้ถ่ายคลิป หลายปีแล้วบ่ได้ถ่ายคลิป
บ้า มือ พี่ทอดเลย
แม่น
ทางที่จอดรถแล้วก็ทำโรงทานนะฮะ วัดป่าคีรีวงศ์งานวันที่สิบเจ็ดนี้นะครับ คุณตาคุณยาย ทีมงานผู้ใหญ่บ้านผู้นำ เคลียร์พื้นที่ไว้ แดนเอิดเตือดพี่น้อง มาเด้อโรงทานผู้ใดสิมา ทำบุญครับผมวันที่สิบเจ็ดกุมภานี้นะฮะ นะฮะ เตรียมไว้ให้เรียบร้อย ติดตั้งระบบน้ำให้พร้อม แปลนเบิดแล้วทางนี้ ทางขึ้นวัด <coughs> อ่าแค่นี้ก่อนได้ครับเด้อขึ้นโน่น เอาไป
ไป
มา เอา มันยืนนี่ไหม
เด้อครับพี่น้อง
มันยืนทั้งที เออ มาคนนะ
ช่วงตอน
เอาไปเร็วๆเอาลงไปไหม เอายืนยืน
อันนี้เขาสิเปลี่ยนสีบ่อันนั้น
มามา
เซลเขียวมาใส่
เอา
มันมันมาตัดกระแดงตัวนี้ซาตัดถ่ายรูป
เทเมายืนนี่ไหม
ยืนต่อกัน
อืม
เออ
ก็เสือดิมันตัดอยู่
ไป
มันตัดกันกับแดงอยู่นะ
ไหนคอยให้มันหักเนี่ย
นี่มันหลายอยู่นี่ เอาโทษออกเลี้ยงนี่ ขนาดมันจังมั่ว
และ